ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวเปิดรอบสัปดาห์มาเป็นวันแรกเลยนะครับวันทำการแรกดูแนวโน้มทิศทางตลาดเป็นอย่างไรครับ
ครับผมก็วันนี้เรามองตัว SET Index เนี่ยน่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่า upside คงไม่ได้เยอะมากนะครับ
อืม
เหตุที่เรามองว่าน่าจะฟื้นตัวเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวราคาน้ำมันนะฮะเช้านี้มียืนได้อยู่ประมาณสัก78เหรียญนะฮะอันนี้มี2เรื่องนะครับก็คือ
อืม
สัปดาห์ก่อนเนี่ยเรื่องของ stock น้ำมันของสหรัฐเนี่ยลดลงไปค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ ในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยมีเรื่องของการ กองกำลังของทางด้านสหรัฐที่จอร์แดนเนี่ยถูกโดนนะฮะโจมตีนะฮะก็เลยทำให้มีความกังวลเรื่องของ
อืม
ทางด้าน supply น้ำมันเข้ามานะครับ ส่วนตัว sector อื่นๆเนี่ยก็จะมี อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการที่รัฐบาลไทยและจีนเนี่ยมีการเซ็นฟรีวีซ่านะครับก็
ครับ อืม ครับ
น่าจะช่วยทำให้ตัว ดัชนีหุ้นไทยวันนี้สามารถที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย fund flow ต่างชาติเนี่ยดูแล้วจะยังดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบตลาดบ้านเรามากนะฮะเพราะว่าไหลออกต่อเนื่องนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้จะมีเรื่องของการประชุมเฟดนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเรามองว่าน่าจะคงดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
อืมครับ
fund flow น่าจะยังเป็นแรงกดดันกับทิศทางบ้านเราอยู่นะครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโอเคอาจจะฟื้นตัวในช่วงสัปดาห์นี้แต่อาจจะไปในข้อจำกัดอาจจะมี upside ที่ค่อนข้างจะจำกัดแบบนี้ในเชิงกลยุทธ์ในช่วงสัปดาห์นี้วางยังไงดีครับ
ครับผมก็คงจะต้องเป็นเน้นเป็นหุ้นรายตัวนะฮะที่มี story เข้ามาหรือว่างบ Q4 ดีอะไรเงี้ยนะครับก็คงจะเป็นลักษณะแบบนั้นไปก่อนครับ
ครับ อืมก็คือเด่นธีมของผลประกอบการนะครับเอ๊ะถ้าดูจากตรงนี้นะโอเคละสัปดาห์นี้มันก็จะมีอย่างเฉพาะหน้าคือวันพรุ่งนี้สผ.ก็คงจะประกาศงบออกมาเท่าที่ดูอย่างตัวแรกของพลังงานก่อนเลยอย่างสผ.ต้นน้ำแบบเนี้ยถ้าดู
ครับ
จากทิศทางแล้วจะเป็นยังไงฮะ
สผ.เนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะ drop ลงมานิดนึงนะครับ
ครับ
คือเรื่องปริมาณการขายเนี่ยดีขึ้นนะแต่ว่าราคาขายเนี่ย drop ลงตามทิศทางของน้ำมันนะฮะแล้วก็ ที่กังวลกันนิดนึงก็อาจจะมีเรื่องของการ ตั้งเขาเรียกตั้งสำรองหลุมนะฮะอาจจะมีเข้ามาเล็กน้อยนะฮะก็
อือฮึ
อาจจะทำให้ตัว กำไรอาจจะ drop ลงมาเล็กน้อยนะแต่ว่าก็ยังทรงตัวระดับสูงนะฮะไม่ได้บอกว่าแย่มากอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แต่ว่าตัวอื่นนะในกลุ่มนี้อย่างเช่นโรงกลั่นเนี่ย
ครับ
คาดการณ์ว่าน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรื่องของทางด้านค่าการกลั่นก็ลดลงใน
อืม
Q4 นะครับแล้วก็ราคาน้ำมันในช่วง Q4 เนี่ยมีการ drop ลงไปค่อนข้างเยอะนะครับก็จะทำให้มี stock loss เข้ามาด้วยนะครับ
อืมเอ๊ะลงกันนิดหนึ่งฮะอย่างกรณีของไทยออยล์เมื่อในช่วงสัก 2-3 สัปดาห์ที่แล้วก็กังวลในเรื่องของการปิดซ่อมบำรุงแต่ล่าสุดมีการแจ้งว่าอ่ะนะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยสำหรับปิดซ่อมบำรุง sentiment เชิงบวกจะมาได้บ้างไหมสั้นๆ
ครับ จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะฮะคือถ้าเรามองข้ามงบ Q4 ไปเนี่ยคือกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยเป็นกลุ่มที่ถือว่าน่าสนใจเลย
อือฮึ
นะฮะต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่า Q4 เนี่ยจะ drop ลงมานะครับ
ครับ
แต่ว่า Q1 เนี่ยที่กำลังเทรดกันอยู่เนี่ยนะฮะก็คือตัวค่าการกลั่นเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมาละนะอยู่ประมาณสัก 4-5 เหรียญนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันเนี่ยมีการค่อยๆขยับขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสนี้มันจะไม่มี stock loss ละมันจะมีน่าจะเป็นลักษณะ stock gain ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตัวงบของเขาเนี่ยหรือกำไรในงบ Q1 เนี่ยน่าจะมีการฟื้นตัว Q1Q ได้ค่อนข้างดี นะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งที่ ต้องมองข้าม Q4 กันละกันนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจในช่วงนี้
เช้านี้มีข่าวใหญ่มาจากฝั่งของจีนแผ่นดินใหญ่นะฮะคุณชัยยศกรณีที่ศาลมีคำสั่งให้
ครับผม
Evergrande ทำการ liquidate ก็คือสะสางบัญชีหนี้สินนะครับให้มันเสร็จสิ้นเรียบร้อยตรงนี้มันจะตีกลับมาเป็น
ครับ
sentiment บวกต่อตลาดในภาพรวมได้หรือไม่
คือต้องเรียนอย่างนี้ฮะคือ เรื่อง Evergrande เนี่ยถือว่าโอเคนะครับก็มองว่าเป็นบวกได้นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับตัวเศรษฐกิจหรือว่าตัวอสังหาของเขาเนี่ยยังมีความเปราะบางอยู่ ค่อนข้างสูงก็แล้วกันนะครับเพราะว่า คือต้องอย่าลืมนะว่าก่อนหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Evergrande หรือว่าตัวหลายๆบริษัทที่มีก่อนหน้าเนี่ยคือเขาเอาเงินหรือว่ากู้เงินจากทาง สถาบันการเงินเนี่ยไปลงทุนก็คือไปสร้างอสังหาปรากฏว่าอสังหานี่มันขายไม่ออก นะฮะแล้วก็ราคาลงด้วยซึ่งตรงนี้ยังเป็นความกังวลอยู่นะครับแต่ถามว่าโอเคแหละเอเวอร์แกรนด์ที่ มีการ ล้างตรงนี้นะฮะก็อาจจะช่วยให้ sentiment เนี่ยดีขึ้นมาบ้างนะฮะแต่ก็ต้องยอมรับว่า ส่วน ภาคอสังหาของเขายังเหนื่อยอยู่นะฮะในช่วงปีนี้นะครับ
โอเค sentiment อาจจะตีกลับมาเป็นบวกในช่วงสั้นแต่ fundamental ยังน่าเป็นห่วงว่าง่ายๆ
ครับ ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
อืมอืมครับ
โอเคเอาดูสถานการณ์แบบนี้นอกเหนือจากหุ้นพลังงานที่เราได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่มีกลุ่มไหนกลุ่มใดน่าสนใจอีกหรือไม่สำหรับการเก็งกำไรในช่วงสั้นนี้ครับ
ครับผมก็จริงตามจริงเลยนะคือตัวฟรีวีซ่านะครับ
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เราแนะนำเป็นตัวเอราวัณนะฮะเพราะว่าเอราวัณเนี่ยมีสัดส่วนโรงแรมในไทยเนี่ยเยอะสุดนะประมาณ 90%
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นการฟรีวีซ่าก็แน่นอนนะฮะคือเขาฟรีแค่วีซ่าแต่เวลาเข้ามาเนี่ยที่พักคุณต้องจองคุณต้องอยู่นะฮะเพราะนั้นก็เราคาดว่าในส่วนของเอราวัณน่าจะได้ประโยชน์ในจุดนี้นะครับก็แนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานที่ 6.40 บาทนะครับอีกตัวนึงเนี่ยเป็นตัวSPRC นะฮะเราแนะนำตามราคาน้ำมันนะฮะ
ครับ
มีการดีดตัวขึ้นมานะแต่อย่างที่บอกนะคือ Q4 อาจจะไม่ค่อยดีแต่ Q1 เนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้ดีนะฮะก็แนะนำซื้อตาม ราคาพื้นฐานนะครับที่ 10.40 บาท นะครับ
อืมนะ4.40 บาทสำหรับ SPRC นะครับ
ครับ
ครับผมครับเอาละครับพี่ชัยยศวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณชัยยศครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับผม
ขอบพระคุณครับ